ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปตามหาสมาชิกใหม่ที่โคตรแปลกและโคตรเจ๋งครับสวนสัตว์ Hi-END Zoo การผจญภัยครั้งนี้เนี่ยมีสมาชิกใหม่ในสตูดิโอ hiend ไปนั่นก็คือต้นอ้อยและก็บักปืนจะทำสำเร็จหรือเปล่าไปลุยกันเลย เอาล่ะทหารรวมตัว แถวตั้ง ภารกิจครั้งนี้เป็นภารกิจกระทันหันเป็นภารกิจพิเศษที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเนื่องจากพายุเข้าโหมกระหน่ำตลอดทั้งคืนทำให้อากาศเนี่ยชื้นและสัตว์ที่เราต้องการหามันจะออกมาตอนกลางคืนพวกเจ้ามีความพร้อมขนาดไหนเหล่าทหารกล้าทั้งหลายที่เพิ่งมาลูกกี้ปื๊ดลูกกี้ต้นอ้อยและลูกกี้เมย์ที่แม้จะอยู่มานานแล้วก็ยังเป็นลูกกี้อยู่
เยี่ยมเลยมีความพร้อมตอนนี้ 100% เอามาด้วย 20% โอเค
เยี่ยมสองทหารเราจะให้ทดสอบก่อนนะครับปกติเว้ย ผมนับ3 2 1เท่านั้นคุณจะกระโดดลงไปตรงนี้3 2 1 let's go
ไอ้ฟันกูเห็นมึงแอบมองกูตั้งนานแล้วนะ
ตอนนี้เนี่ยฝนตกทั้งคืนนะครับแล้วก็อากาศโคตรเย็นเลยนะจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวอยู่แต่ฝนมันมาผิดฤดูนะครับฝนมันรินอย่างเงี้ยแต่เมื่อคืนตอนนี้5 โมงเย็นเราต้องรีบหาเบาะแสก่อนที่มันจะมืดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหาเบาะแสไม่ได้เลยตอนมืดอ่ะเราจะลำบากนะครับทหารทุกคนเข้าใจอยู่ใช่ไหมทหารทุกคนเข้าใจอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องออกไปตามหาเบาะแสกันแล้วไป let's go มันไม่ฟัง
โอ้ยเล่นน้ำอยู่จะสิมาใส่อยู่หันละ ใส่เบิดมือเบิด
ทหาร รับทราบหน่อย เราจะต้องออกไปตามหาเบาะแสกันแล้ว
เลือกแม่บอกเพื่อนมึงสิไปอยู่บ่หาบ่เสียน่ะเร็วๆขึ้นมา
จักดู
ยังของมึงอยู่นี่มึงนี่โรคจิตบ่เลิกบ่แล้วลูกอยู่นี่อาต้าขอลูกบักเขาลูก คือไหมล่ะเอาแล้ว
โอเคตอนนี้เนี่ยเราต้องไปตามหาเบาะแสก่อนเราจะเดินทางไปด้านนู้นเดินตามไปเรื่อยๆใครเจอเบาะแสตัวอะไรที่น่าสนใจให้รายงานผบ.อูจุนโอเคไหม
โอเคได้ไหมอ่ะขอเล่นน้ำก่อน
ปุ้งกระปุกกระป๋อง ถ้าหนูเจออะไรหนูต้องบอกป๊าป๊านะครับตั้งใจนะครับรอบนี้ปูมาคนเดียวเลยนะขอมือก่อนค้าเช็ดเย็นเก่งมากเลย let's go พื้นมันชื้นดีมากเลยนะครับฝนนะดูดิดูบรรยากาศนะฮะแต่เราไม่สามารถไปตามหางูในรูได้นะครับเพราะว่ามันมีพวกงูพิษอยู่อะไรพวกนี้มันจะอันตรายเกินไปเพราะฉะนั้นมันไปไหนกันนี่สูโอ๊ยทำยัง อะไรงู จริงเหรอจริงเหรอ
โอ้ยพี่เคน ใครบ่เห็นอีหยังเลยงูใครก็บ่เห็นใครเห็นแต่ขี้ตมตอนนี้เขาบอกว่างูจะอยู่ใต้ดินพี่ก็เลยผ่านต้นไอ้มุดใต้ดินเลย
โอ้ยอย่าเล่น
ใครก็เลยเสื้อเราอีนี่นะพี่น้องเด้อฉันว่าหมุนลงไปบ่เห็นหมูเห็นแต่จมนะพี่น้องตาไฟตอนนี้มีแต่ตม
ยัง แล้วโอ้โห ไอ้โอ้โห บักเปิ้ล กูบอกให้มึงเดินหาเบาะแส นอนกันยัง
บักกี้ค่ะบักกี้ค่ะมึงมานอนใต้หนึ่ง
เฮ้ยนั่นน่ะปู
เฮ้ย
นี่ปู
อีหลีปู
โอ้ยตายหรือยัง ปูตัวเล็กตายยัง
เฮ้ยยังไม่ตายพี่นี่ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอุจจาสุวะเสียเราอุจจาสุวะเสียเรา
ไม่ตาย แล้ว เมาอ่ะเมาอะไร ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากรอมืดนะฮะทุกคนเนี่ยนี่แคมป์ของเรา
เฮ้ยจูน
พี่เมย์ไปขโมยมาละกู ขอยัง
ขอแล้ว
เอาให้เหรอ
เฮ้ย
มาเป็นพวงเลย
ไปลากของเพื่อนมา
บอไม่ได้รักมันบอกขอแล้วเด้อ
โอ้ยหน่วยหน่อยมีบ่เอาพี่น้องเอาหน่วยบอกไงเท้าสร้างนี้มาบัดนี้
เราจะทำเมนูอะไรครับทิศอ้อย
วันนี้เราจะมาตำส้มตำกินกันนะคะทุกคนที่
โอเค โอ้
สะพานนะ
ลงน้ำไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทุกสิ่งมันคือธรรมชาติ
แล้วมีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะก่อนฟ้าจะมืดแล้วเราจะออกตามหากันเราจะเดินทางไปตรงนู้นเลยนะครับทุกคนครับต้นอ้อยโดดน้ำ
ผู้สาวกินตำบักหุ่งน้ำอายบ่
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ยแล้วมาจริงด้วย <laughs> ควงเอวรอแล้ว
มาอีนี่ละกวานเนี่ย
<laughs> เพื่อน
เมืองอ่ะ
เฮ้ยไปทำอะไรวะ
มาทำอะไรไม่คิดว่าพี่จะมาคนกัน
อะไรต่อพี่เมย์
ทำไมจะไม่อยู่นะพี่หวง
<laughs>
มาถ่ายอะไรผมแทนไม่ดิผมเอวดีเลย อยากแตะอะไร เอาโอ้ยถ่ายกับสาวยิ้มหวานเลยนะแล้วถ่ายกับอาเมน่ายังไง
ตอนนี้ก็รอนะครับรอเวลาอย่างเดียวให้มันมืดนะครับทุกคน
เฮ้ย
ปืดดูนี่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  ว้า
เน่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 บอกเปิดฉากกูได้นี่เปิดฉากได้นี่ เอาดีๆนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะเสียตำส้มตำ
โอ้พริกมันขึ้นหลายละพี่
นี่ละเนี่ยมันแสบจวดจ้าแสบดากถึงที่ถึงสว่าง
ก่อนที่มันจะมืดพี่เมย์ปะ
ได้เลยเอาลงไปก่อนเลยนะไปเลย
พี่เมย์โดดตามไหม ไม่กล้า น่าเสียเลย น่าเสียไปดอกเลยเมื่อกี้ มันจะดีเหรอเพื่อโดดเปล่า
ไม่เอา
ถ้าเพื่อไม่โดดกูจะโดดทำไมคนเดียวกูไม่โดดแล้วทั้งนั้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ๋อที่ไอ้ฝา
แมงกะพรุน
ชีไม่ครับคุณ
อะไรมันอยู่ในน้ำจืดไอ้
ไม่ใช่ดีกว่า
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการผจญภัยครั้งแรกเลยนะครับที่ชิลขนาดนี้นะปกติเราจะไปตามหาเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ปิกนิกกันบนสะพานนะครับทุกคนรถผ่านไปผ่านมาไฟติดแล้วด้วยนะ
บอกเปิดมันหนาวมึงจิฟังอาจจะแตกเดี๋ยวมึงยังสั่นว่ามันเข่าล่างซ่องมารถหนาวสั่นงอกงอกอยู่เงือกมึงหลายลงเลย ยังนาทีสือกสวกมานี่แหละจักหน่อยนึงจักหน่อยข้าวเดียวข้าวเดียวใจเย็น
ไม่ชอบปืนบ้างเหรอ
วาดหน้ากากอ่อนที่เราจะสิมักวาดหน้ากากอ่อนที่เราจะสิมัก
เขาบอกว่าถอดหน้ากากแล้วจะชอบ
มาดูสิเนี่ย
บอมันหน่อยทอดอยู่ก้อยนี่
โอ
เฮ้ยเดี๋ยว้ ต้นอ้อยทำอาหารอร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
แซ่บจนส่งขาดดากซุ่มเจ้าเดาดากมาเด้อพี่น้องกินตำบักคุงมือเนี่ย
ต้นอ้อยอ่ะเขาไปเก็บมะกอกมาจากใต้ต้นไม้ตะกี้
มะกอกสดๆจากต้นได้ซุ่มเจ้าเดาดาก
แต่ไม่ได้ถ่ายไง อร่อยมากเฮ้ยปืนโลนั่งโผล่เว้ย
เบื้องนี้เบื้องนี้ซุ่มเจ้าข้ามยังไง
โอเคครับทุกคนมันมืดแล้วแล้วผมคิดว่าต้นอ้อยแล้วก็ไอ้ปื้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการตามหาอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเราจะเรียกพี่ก๊อตกับไอ้บอสมาเสริมนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสในการเจอมันจะยาก
ดีเลยพี่เมย์บอก
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจุดที่เราจะตามหานะครับรอกำลังเสริมเรามานะครับทุกคนดูบรรยากาศเนี่ย
อยากเล่นน้ำอยากเล่น
อุ้ยน้ำใสมากเห็นตัวปลาเลยอยากเล่นน้ำเหรอ
ใส่จนแบบอยากเล่นน้ำ
อันนี้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะเป็นริมเขื่อนนะครับทุกคนครับทำให้มีน้ำตกเป็นจุดต่างๆนะครับเอาลงไปเสียตรงนี้ก็ได้เนี่ย
น้ำโคตรใสเลยอ่ะ
ระวังนะ
เป็นตะมีป่าเนี่ย
อุ้ยเป็นน้ำลงมา
เฮ้ย กบไฟมาเล่นยาทีม
เฮ้ยมันหักเฮ้ยผมเห็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคน
เฮ้ย
ต้นอ้อย อะไร
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ตาเหรอ
ไม่ใช่
แมน
นี่อยู่ใต้นี้ไปนึงนะไปนึง
ไหนมีหางอ่ะ
ช่วยคุยหน่อยได้ไหม
ได้
นี่อยู่นิ่งๆพี่แม่อยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆเลย
อะไรอ่ะ อุ้ย ปลาไหล
มาเป็นตัวเลยไม่ใช่ปลาไหลงูนะครับทุกคนงูน้ำเราเจองูน้ำอยู่นะฮะ
มันจะมากินปูหรือเปล่าพี่อู
งู
เฮ้ย
เฮ้ยปูมานี่แล้วเฮ้ยเลยแล้ว
เฮ้ยงูอีหลีว่ะอุ้ย
โอ้
เหมือนไม้เลยอ่ะสีมันอ่ะ
เอาไว้ข้างบนหน่อยพี่เมย์ไว้ข้างบนตอนนี้เราเจอกับสัตว์หนึ่งชนิดที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับก็คือผมเรียกเขาว่างูอะไรอ่ะขอนไม้อ่ะผมไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเขาคืออะไรแต่ว่ามันเป็นงูที่เวลาเราจับนะครับเวลาเขาตกใจเขาจะทำตัวแข็งเหมือนขอนไม้นะครับทุกคนเนี่ยฮะนิ่งเลยเห็นไหมเห็นไหมนิ่งเลยเฮ้ย
โอ้ตาดีมากเลยอ่ะ
นะเจ๋งอ่ะ
เจ๋ง
มีปูด้วย
ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายบักเปื้อนมึงนี่ไร้ประสบการณ์ ว้า อ่ะเต็มเลยปูเต็มเลยโอเคเขาน่าจะออกมาหาของกินเขาแกล้งตายอยู่เลยอ่ะโอเคไปแล้ว
ว่าอุดมสมบูรณ์มาก เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้รายการโจชัวครับผมจะมาจับงูกิน
ไปแล้ว
เฮ้ยหายแล้ว
อ๋อหายไปแล้วอ่ะอุ้ยปลาโคตรเยอะเลย
ได้เลย
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
มันโดนฝนใหม่มันเลยออกมาพี่หู
นั่นแสดงว่าพวกงูกินปลา มันเลยออกมาตามล่าเยอะดิ วันนี้เราอาจจะเจองูเยอะมากเลยนะ ไปกันเถอะปลาทุกคน ในระหว่างที่รอพี่ก๊อตและก็บอสเนี่ยมาเป็นกำลังเสริมนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยก็กำลังจะเดินสำรวจบริเวณโดยรอบเพื่อเราจะเจอกับสัตว์ชนิดอื่นที่น่าสนใจก็ได้นะครับทุกคน Hyper Cop Out เอาล่ะตอนนี้กระบวนการ Power Ranger มารวมตัวกันแล้ว ไม่มีสัตว์ชนิดใดที่พวกเราไม่สามารถตามหาเจอใช่ไหม ใช่ เมื่อสวนสัตว์ hiend ต้องการความช่วยเหลือ พวกเราจะไปช่วยหามันเอง อูจุนและ บอสเจโร่
อับกัสเก๋
พวกเรากระบวนการ Power Ranger hiend ยา
เป็นไงตึงไหมไอ้ปืน
มีตึงปึ๊บเย็นกระเด้า พี่ว่า ทุกคนครับเราเจอเขียดนะครับทุกคนนะครับเขียดยักษ์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใช้มือตะครุบจับดูมาลูกมาจ้าโอเค จืมว้าวไปแล้วเรียบร้อยโอเค ไม่งูเห่าก็งูหอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อย่าพูดถึงงูเห่าได้ยังไง
งูเห่าก็มีต้องระวังนะจ๊ะพี่จ๋า
โดนเขียวได้ไหม
ทุกคนงูเขียวไม่ดีไอ้งูไหนก็ไม่ดีเลยมันอยากเจอได้ยังไง scorpion ทุกคน
เฮ้ยเหรอ สวัสดีจ้า
เจออีกแล้วเจอ scorpion
เจ้าถิ่นเลยเนี่ยเจ้าถิ่นเลยอันเนี้ย
แถวนี้มี scorpion เยอะมากเลยนะครับเราเคยมาตามหาจับไปเลี้ยงด้วยนะเราจะจับ scorpion นะครับผมช่วยเขานะครับเข้าไปในป่านี่ตรงนี้ไว้ตรงนี้นะว้าว โอเคลูกไปเพราะว่าเขาอาจจะโดนรถชนได้นะครับทุกคนไปกันต่อตอนนี้เนี่ยเราเจอเบาะแสอะไรบางอย่างเพื่อนๆมาดูนี่เห็นไหมเนี่ย
อะไรวะ
อย่าเหยียบลำธารนะตรงนี้เนี่ยเป็นลำธารน้ำนะครับที่ไหลมานั่นแสดงว่าแหล่งน้ำที่มีแร่ธาตุจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เยอะเพราะฉะนั้นโอเคนะครับเพื่อนๆมานี่
ฮะ
เฮ้ย นัดผมก่อนนะเฮ้ย
แม่ ลองชิมดูว่าแร่ธาตุมันดีไหม เฮ้ยไม่ใช่ได้ยังไงอะไอ้เปิด
ไอ้เปิด
เฮ้ย
เจ๋ง
มันขี่หมาเลยอ่ะ
แสดงว่ามีหมาป่า
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ไม่อย่างนั้นหมาป่าอาจจะมาล่าเราได้
ได้
ดีมากเลยอาเมยิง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 ไงนะ ขอให้ต้นอ้อยโดนกินไม่ยอมเลีย
ไปก็ได้จ้ะ
เรามาเจอกับสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่โคตรเท่แล้วเก่งมากครับมันสามารถเปล่งแสงออกจากตัวได้ทุกคนลองมาดูใกล้ๆตรงนี้
คือตัวอะไร
เฮ้ยเป็นแสงว่ามันกระสือนั่นแล้วนั่นน่ะ
บอแมนกระสือมองเผินๆจะเป็นแมลงธรรมดาใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมมาดูนะเอ๊ะอะไรอ่ะ
เอาขึ้นมาได้ไหม
เห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ก๊อฟหลีไฟกันนะ
ได้กระพริบแล้วกระพริบแล้ว
เนี่ย หิ่งห้อยนะครับทุกคนดูดิแล้วน้องยังตัวเล็กอยู่เลย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าหมองนี่มันธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ได้เพราะว่าหิ่งหอยมันจะอยู่แต่ที่ที่มันสมบูรณ์นะฮะทุกคนดูสิ
จริงเหรอเฮ้ยเขามีความรู้
กระพริบไฟอ่ะ
แล้วเขาเชื่องด้วยนะครับตั้งชื่อน้องว่าอะไรต้นอ้อย
หิ่งอ้อยหิ่งอ้อย
ไปหนูไปลูกไปหิ่งห้อยยายนะหนูหิ่งห้อยยายนะโอเคหนูอยู่นี่นะลูกโอเคไม่ตายครับผมไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เราเจอสไปเดอร์แมนทุกคนเราเจอสไปเดอร์แมนเราเจอสไปเดอร์แมน
มันเข้าไปไหน มันไปไหนแล้วล่ะ น้องหายไปแล้ว
ถ่ายดีๆนะถ่ายดีๆนะใต้ขอนไม้นี่แหละมีแน่นอนมีแน่นอนก็แย่แล้ว เรียบร้อยสไปเดอร์แมนหาย
อ้าว
กว่าบอสมันจะตีลังกาแบบนี้ได้ทุกคนรู้ไหมว่ามันนานขนาดไหน
ไปเลยสบายบอสที่เลย
บอสมันต้องโดนสไปเดอร์แมนกัดคอก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ไอ้ปืด
ไม่กว่าผมจะเหาะเหินในอากาศได้มันต้องโดนกัดมาก่อน
มันต้องโดนกัดนะเว้ย
ไม่กูโดนกูก็ตีได้
อัน ดูเราเล่นอันนี้คือสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือแมงมุมนะครับทุกคนที่เป็นแมงมุมบ้านนี่แหละเขามีหน้าที่กินพวกจิ้งจกแล้วก็กินแมลงสาบให้กับพวกเราในบ้านนะครับแต่ว่ามันตัวใหญ่มากทุกคนมาดูไซส์ดิ
เฮ้ยมันน่าจะมีพิษร้ายแรงไหมอะพี่หูตัวใหญ่ขนาดนี้
ฉันเคยโดนกัด
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ ใช่ปวดปวดปวดอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
ปวดอยู่
ไป
เออ
มันซ่อนอะ
ปล่อยเข้าไปเถอะแถวนี้เริ่มเข้าสู่เขตที่มีสัตว์มีพิษแล้วทุกคนถอดรองเท้าเพื่อจะได้อันตรายมากขึ้น ไม่ใช่ไม่เอา ทุกคนคิดว่าใต้หินก้อนนี้จะมีตัวอะไรไหมครับเพื่อนๆครับตัวอะไรไหมครับเพื่อนๆครับ เอาไม้ตีไข่พี่แล้วมันก็หัวเราะเป็นคนยังไงวะเนี่ยมานี่ มานั่งด้วยกันโอเคเราจะดึงออกมาพร้อมกันระวังนะระวังทับขาระวังทับขาปล่อยหนึ่งสอง ปกติแล้วมันจะมีตัวอะไรมาหลบอยู่แถวนี้นะครับพวกแมงป่องพวกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นลังอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
เว้ย ไอ้เปิดมาดูนี่
ฮะ อะไร
อะไรมึงทำลิ้นมึงตกไอ้ แมงลิ้นหมา
ไม่ใช่มันคือปิง
ไม่ใช่มันคือแมงลิ้นหมา
ปิง
อย่าเถียงกัน
เอาแมงลิ้นหมาครับผมอันนี้มันคือแมงลิ้นหมาที่ซุ่มเจ้าเดาดักว่ามันปิงทั้งสิ้นนะครับ
ต่างกันยังไงอะ
แมงลิ้นหมาเลย
มันก็ปิง
ไม่ใช่ปิง ยังจะเถียงอีก
มันคือปิง โอเค
<laughs> ชอบใจ
โอเคปิงก็ปิงนะฮะทุกคน
มันคือปิงนะครับทุกคนไปเถอะ
ฮะ
นี่กบเหรอพี่ก๊อตไม่ใช่พลาสติก
<laughs> เหมือน
เหมือนกบเลยอ่ะ
โคตรเหมือนเลย
ในห้องน้ำเนี่ยมันอาจจะมีสัตว์นะครับทุกคนครับในห้องน้ำนั้นน่ะมีใครเข้าไปดูได้ปะพวกบุ้งพวกอะไรอ่ะที่เคยเจอ เฮ้ยแต่เขาเผาป่าเลยว่ะก่อนหน้านี้ตรงนี้ที่เราเดินมาเพราะแต่ก่อนมันรกมากเลยนะครับพื้นตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นฟางหมดเลยนะครับแต่ว่าเห็นไหมรอยเผาอะทุกคน
ใช่ เหมือนแถวนี้เขาจะเคลียร์พื้นที่หมดเลยนะอู่
ใช่
อะไร
นี่เดี๋ยวอย่าเดินไปทางนี้นะอย่าเดินทางนี้
ถึงตัวอะไรวะ
มันเหมือนหัวเลยอะ
มันไม่มีลูกตานะ
มันคืองูที่เราเจอครั้งที่แล้วตอนที่เราไปอันนี้หรือเปล่าไอ้ที่เราหาไอ้แมงมุมทารันทูล่าที่เรามองว่ามันเป็นหัวแล้วคนคอมเมนต์ว่างูไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเออว่ะสีเดียวกันเลย
แล้วเราก็บอกว่าไอ้มันหลอกเราอ่ะที่มันแบบเป็นหัวแล้วเราคิดว่ามันเป็นหัวที่มันไม่มีตา
แล้วมันแบะแม่อย่างเงี้ยนะ
ใช่เนี่ยมาดูดิมาดูนะ
เออมันชู
ใช่นางมะ
ขึ้นมา
มันแผ่เบี้ยด้วยอ่ะ
เฮ้ย มันเท่อะ
เหมือนงูสองหัวบ้าดูดิ
เออ
อันเนี้ยหัวอันเนี้ยหาง
อันนี้ใช่ไหม
มันหลอกแล้ว
เอา
เฮ้ยอย่างเท่เลย
คือพฤติกรรมของเขาเวลาเขาเจอศัตรูนะครับเขาจะเอาหัวไอ้หางอ่ะมันหลอกว่าเป็นหัวผมแตะอย่างนี้ดูและตัวเองเนี่ยจะหนีเหมือนเป็นงูสองหัวโคตรเท่ โอเค
เกิดมาข่อยบ่ค่อยพองูสองหัว
อย่างนี้เราต้องเก็บ
ใช้อะไรเก็บไปหาถุงให้พี่หน่อย
โอ้โหถุงเอาถุงมาเก็บงูตัวมันแบนด้วย
ลักษณะเหมือนแบบแผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่าเลยนะครับ
นี่นะพี่อุดงูตัวแบนด้วยนะมันไม่ใช่ตัวกลมๆเหมือนงูทั่วไปด้วยนะ
แล้ว
เออว่ะทุกคนดูเกล็ดพอมันสะท้อนกับแสงสิครับมันสะท้อนเป็นสีลุงอ่ะเหมือนเขาจับความร้อนตรงขาผมได้นะครับตรงนี้แล้วเขาใช้หางในการขู่ผมอยู่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของเราได้เลย
โอ้
เดี๋ยว
ไอ้เบี้ย ใจแมว
ได้เหรอ
หาไม่ได้เปิดมาพองูอีกตัวนึงนี่แหละ
<laughs> ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวโอเค
ได้ไหม
แป๊บมาจากไหน
เอามาจากตรงนี้
ได้
อยากกับกูไผมาหรอบ้า
อันนี้คืองูสองหัวเลยนะเอามาดิเอาถุงมาหน่อย
ที่มองเห็นนะคือปลายลิ้นเป็นสีเขียว
ไหนยังเห็น
ด้วย
ดูกูชีเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอล
อยู่ที่เอว
วาซาน
กุชชี่เลยอ่ะจะมาใกล้ๆนะครับผมยานนะพี่น้องทุกท่าน
เย่เย่ เคยต้องเห็นท่าหัวงูไหม
โอ้โห
นะ
มันจะฉกหัวไหมเนี่ย
ชัดเลย
เป๊ะ
<laughs>
หน้าเขาไม่ได้น่ากลัวนะครับทุกคนหน้าเขาตาบ้องเบลมากเลยเห็นปะ
เออ
แบแบแบ
เด็บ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 
เจ็ดเค
โอ้
ไม่เอานะครับ ผมยานในอีลีนะนี่
<laughs>
ทำไม
แลนลงทงเลยนะนี่คันเขามาเฮ้ยมาเอาอีลีนะ
น่าจะ
แต่ลายเอาจริงๆนะลายสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ลายมันสวยมากครับเพื่อนครับ
ใช่แต่ว่าตัวเดียวมันไม่น่าจะอิ่มมั้ง
ยังไม่เลิกนะ
น้องชื่ออะไรทุกคนช่วยกันตั้งชื่อนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปเลย